สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องตะวันพารวยกันในครั้งที่ 2 นะคะ ของวันที่ 25 กันยายน 2564 นะคะ แอดมินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการนำข้อมูลมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยงสูง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ ทีมงานแรกในวันนี้นะคะ นั่นก็คือทีมงานตังคำชะโนดนะคะ ซึ่งในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 64 นี้นะคะ ทีมงานตังคำชะโนดได้ให้มาแล้วนะคะ ชุด 3 ตัวให้มาที่ 314 และ 2 ตัวให้มาที่ 63 นะคะ 314 และ 63 นั่นเองนะคะ มาดูสถิติย้อนหลังเขานะคะ ในงวดที่ผ่านมาเขาให้มาที่ 635 นะคะ ก็ถือว่าจากเลข 6 เป็นเลข 9 นะคะ ก็ถือว่าให้มาใกล้เคียงเลยทีเดียวนะคะ ก็เดินดีนะคะ ไปต่ออีกเจ้าหนึ่งกันเลยค่ะ นั่นก็คือของแอดกรกาฬสินธุ์นั่นเองนะคะ ซึ่งกรกาฬสินธุ์งวดวันที่ 1 ตุลาคม เขาบอกว่าเขาให้มาเม็ดเดียว 2 ตัวล่างนะคะ ให้มาที่ 25 และ 27 25 และ 27 เท่านั้นเองนะคะ ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็นของหนูผีพเนจรนะคะ ซึ่งสรุปผลคำนวณนะคะ บนหนูผีให้มาเน้นที่เลข 7 นะคะ ให้มาที่ 207 และ 287 แล้วก็ให้ 2 ตัวมาที่ 07 และ 87 นะคะ ในส่วนของเลขล่างให้เน้นที่เลข 0 นะคะ ให้มาที่ 03 นะคะ ก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ วิ่งตามหาความสำเร็จนะคะ วิ่งหาความสำเร็จนั่นเองนะคะ สรุปบนเขาให้มาที่ 6 ชุดด้วยกันนะคะ ให้มาที่ 694 465 496 794 765 และ 796 นะคะ และ 2 ตัวบนให้มาที่ 94 65 และ 96 นะคะ ส่วนสรุปล่างนะคะ ให้มาที่ 3 หางด้วยกันนะคะ ให้มาที่ 96 69 และ 49 69 96 และ 49 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางอีกท่านหนึ่งนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ในส่วนของหวยมังกรเมลัยนะคะ งวดเป็นที่ 1 ตุลาเขาก็ให้มาชุดเต็มนะคะ ให้มาที่บนล่าง 00 03 06 10 13 16 20 23 26 30 33 และ 36 นะคะ ก็เขาบอกว่ารอตัดอีกรอบนะคะ ถ้าเขาตัดเมื่อไหร่แล้วแอดมินก็จะนำมาฝากอีกครั้งนะคะ มาดูสถิติย้อนหลังกันงวดที่ผ่านมานะคะ เขาก็ให้มา 35 ก็ถือว่าผ่าน ค่ะ ต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คืออาจารย์โกยบ้านไร่นั่นเองนะคะ ซึ่งอาจารย์โกยเน้นบนมาที่เลข 9 กับเลข 7 นะคะ ให้มาที่ 91 93 94 98 71 73 74 76 ในชุด 3 ตัวนะคะ ให้มาที่ 194 และ 176 194 และ 176 นะคะ ในส่วนชุดบนให้เน้นย้ำกันที่ 91 94 71 และ 76 นะคะ ในส่วนชุดเลขล่างนะคะ เน้นย้ำกันที่เลข 1 กับเลข 4 นะคะ ให้มาที่ 21 41 61 91 24 44 64 และ 94 นะคะ เน้นย้ำกันที่ 21 41 61 และ 91 นะคะ ในของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ มาดูสถิติย้อนหลังงวดที่แล้วนะคะ เขาก็ให้บนมา 53 แล้วก็ให้เลขล่างมาที่ 35 นะคะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะ ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านอยู่นะคะ ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ ในส่วนของม้านำโชคนะคะ ซึ่งงวดนี้ม้านำโชคให้มา 3 ตัวบนให้มาที่เลข 1 เลข 4 และเลข 8 แล้วก็จัดชุดให้ที่ 148 481 และ 814 ในส่วนของ 2 ตัวล่างนะคะ ให้เน้นกันที่เลข 3 เลข 6 และเลข 1 จัดชุดให้ที่ 36 61 และ 13 นะคะ ก็นำไปเป็นแนวทางของม้านำโชคนะคะ ไปดูต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ ก็ให้มาที่ 84 51 69 59 และ 61 ย้ำอีกทีนะคะ ให้มาที่ 84 51 69 59 และ 61 นะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทาง ค่ะ ต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือของแอดคนนอนนานะคะ ซึ่งของคนนอนนาเขาบอกว่าชน 1 10 ล่าง แล้วก็กัน แล้วก็เลขรองที่เลข 3 ตัวเดียวกันนะคะ และในส่วนของเลขหน่วยชนกันที่เลข 6 ล่างนะคะ เขาก็เลยจัดให้ชุดเดียวเต็มๆเลยนะคะ ที่เลข 16 ค่ะ แล้วก็เลขรองที่ 36 นั่นเองนะคะ มาดูสถิติย้อนหลังของเขานะคะว่าในส่วนงวดที่แล้วเขาก็ให้หลัก 10 มาอยู่ที่เลข 9 นั่นเองนะคะ แล้วก็หลักหน่วยมาที่เลข 0 เขาก็ให้เม็ดเดียวมาเหมือนกันนะคะ ที่ 90 นะคะ ก็ถือว่าถูกล่างไปเต็มๆนั่นเองนะคะ ก็ฝากเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะคะ ของแอดคนนอนนานั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือของแอดใบฟ้าเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 แอดใบฟ้าเขาก็ให้มา 3 ตัว 3 ชุดด้วยกันนะคะ ให้มาที่ 417 648 และ 847 3 ชุด 3 หางเน้นๆนะคะ และในส่วนของชุด 2 ตัวให้มา 6 หางด้วยกันนะคะ ให้มาที่ 16 17 18 46 47 และ 48 นะคะ มาดูสถิติย้อนหลังของแอดใบฟ้านะคะ ในส่วนของแอดใบฟ้างวดของเดือนกันยา 2 งวดนะคะ ก็ถือว่าไม่เข้านะคะ แต่งวดที่ผ่านมาก่อนเดือนกันยานะคะ 2 งวดก็ถือว่าเดินดีมาตลอดนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะแอดมินจะพาไปเทียบนะคะ หลายๆสำนักที่ให้ตรงกันมานะคะ นั่นก็คือในส่วนของเลข 16 และ 61 นั่นเองนะคะ ซึ่งแอดมินถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ เรามาดูกันว่ามีสำนักไหนกันบ้างนะคะ ที่ให้ตรงกันมาที่ 1661 นะคะ ในส่วนของ 16 นะคะ ให้ตรงกันมานะคะ ก็จะมีแอดใบฟ้า แอดคนนอนนา แอดปัญญา และก็หวยมังกรเมลัยนะคะ ที่ให้ตรงกันมาในส่วนของเลข 16 และในส่วนของเลข 61 นะคะ ก็จะตรงกันกับของอาจารย์พงษ์ปันสุข อาจารย์โกยบ้านไร่ แอดผีเสื้อเทวดาให้โชค และม้านำโชคนะคะ ซึ่งให้ตรงกันมาในส่วนของเลข 61 นะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของเลข 1771 นะคะ แอดใบฟ้าให้ตรงกันกับแอดปัญญานั่นเองนะคะ ในส่วนของ 1771 นะคะ มาดูต่อนะคะ ในส่วนของเลข 1331 นะคะ นั่นก็ที่ให้ตรงกันมาก็จะมีของอาจารย์พงษ์ปันสุข แอดปัญญา ม้านำโชค และหวยมังกรเมลัยนะคะ ซึ่งให้ตรงกันมาที่เลข 1331 นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เจ้าของข้อมูลในทุกๆสำนักด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามแอดมินเป็นอย่างดีนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะแอดมินก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ก็สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ